โอ้ไม่ตายแล้ว
เมื่อกี้ปาดเขาป่ะ
ไม่ปาดไม่ปาด ปาดได้ไง เอาไหม รถใครรถพอ
รถผอ
พอไหน
ผอเรา
ไปรับคนป่วยไงคะ
เดี๋ยวพาไปเอานำหน้าไปเดี๋ยวตามไป
อ่าตามไปครับ
อ่าตามไปเลยค่ะ
เออไม่เห็นหน้าแล้วไม่ใช่หรอก เดี๋ยวฟังก่อนนะ เห็นหน้าแล้วเพราะว่ารถพยาบาลรัฐลินเฮียอะไรก็ไม่รู้รถจอดยางแตกแต่ว่าเปิดท้ายมาไม่มีผู้โดยสารเออแล้วมาเปิดวอหวอหวอไล่ตูดทำไม
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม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 ขอก่อนนะคนไข้เขารอครับผม
ใช่คนไข้เขาจะตายแล้วครับไปถ้าจะไปด้วยก็ตามไปครับผม
อืม อืม จะตายเลยใช่ไหม
ครับ
ครับครับครับ
เออ ไม่ใช่หรอกเห็นมาหลายเคสแล้ว
อ่าครับครับครับ
อ่าไปก่อนไปก่อน
เข้าใจไหมพี่พี่เข้าใจไหมพี่เคยดูไหมพี่เข้าใจไหม
เอาคนไข้ไว้ก่อน อ่าผมเข้าใจผมเข้าใจอ่า
เออเห็นก็หลายเคสแล้วไม่ใช่มาเปิดฝอไล่ตูด มันไม่ใช่
ไม่ได้เปิด
ถ้า ถ้าด่วนจริงๆรถโรงพยาบาลถ้าด่วนจริงเขาไม่มาวิ่งอย่างนี้หรอกเขาต้องวิ่งไปปืดๆแล้ว
ไปไปไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวคนไข้ตาย
เห็นมาหลายทีแล้ว
ครับครับ
ไม่ใช่หรอกมาลงมาไล่ตูดมาอะไรอย่างนี้
พี่ไปดูด้วยกันดีกว่าค่ะจะได้ไปดูด้วย เออ เดี๋ยวก่อน
นั่งกินข้าวอยู่แล้วเล่าเหตุการณ์กินข้าวกับแม่
เออทำแบบนี้ไม่ได้
แล้วเขาจอดแล้วเขาเบี่ยงซ้ายแล้วเขาขอโทษแต่เขาไม่ใช่เขาไม่ท้าต่อยท้าต่อยกับพี่เนี่ยค่ะ
ใคร ใครเปิดเสียงวิ่งช้า
ต้องไปไม่ได้เหรอลูก ไปก็ต้องมีเงินประกันออกเราป้าก็ไม่มีเงิน
น้ำเขาอยู่ไหน ครับน้ำอยู่ไหน เรียกมา
จะต้อยเหรอ
โอ้โหเรียกเข้ามาให้เขาไปช่วยก็ได้คุณป้า
พี่เห็นเมื่อกี้ตอนที่ผมตามมาเปิดจะท้าผมต่อยเลย ท้าผมดูดิไม่รู้สึกผิดเลย
ผมก็ไม่รู้หรอกผมก็ฟังวอยเข้ามายัวซ่าผมก็ไม่ได้อะไรทำไม ไอ้ต้นมันวอยเรียกเฮ้ยมีอะไรวะก็เกลียดเนี่ยมาอ๋อ
คนแล้วพี่ ครับผมขอโทษผม ผมรับ ผมยอม
ถ่ายอะไรเยอะขนาดนั้นนะพี่
ก็ต้องถ่ายมันเป็นข่าวก็ต้องถ่ายนะ
โอ้ย
อันนี้เป็น
พี่ไม่ใช่เดี๋ยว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 ขอก่อนขอก่อน
เป็นญาติกันปะ
ขอชื่อดิ
เดี๋ยวชื่อป่ะส่งคลิปนะเมื่อกี้นี้
ขอบคุณครับ
ทำแบบพี่ดีไหม
ไม่ดีครับ ก็ผมยอมรับผิดหมดแล้ว ผมยอมรับผิดหมดแล้ว
โอเคครับผม
ผมยอมทุกอย่าง
โอเค ถ้าน้าเขาไม่ยอมยังไง
พี่ครับพี่ครับ
ครับ
ผมขอได้ไหมอย่าไปอะไรเยอะแยะเดี๋ยวบริษัทผมรู้ผมโหนี่ผมแค่นี้ผมก็ยับเยินแล้วพี่ ผมขอโทษผมผิด
เอาอย่างนี้ฟังผมเนี่ย อ่ะพี่มองผมเนี่ย พี่รู้สึกยังไงกับการกระทำของพี่ในครั้งนี้
ผมผิดครับ ผมยอมรับครับยอมรับทุกอย่างเลย
ผิดยังไง
เพราะผมผิดผม
มีอะไรจะพูดกับสังคมไหม
ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษทุกอย่างครับ
ขอโทษเรื่องอะไรเนี่ยพี่ผิดเรื่องอะไรบอกผมดิ
ขอโทษเรื่อง ไปขวางรถฉุกเฉินครับ
หมายว่าไง
ไม่ต้องสงสา
ผมขอโทษทุกคนครับผมขอโทษ
ร ไม่ต้องขอโทษ ไม่ต้องสงสาร
ครับ ก็จะให้ผมทำยังไงก็คือผมขอโทษ
ไม่ต้องขอโทษ